สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปปั่นจักรยานโดยมีรถเข็นของน้องเกโอนะคะ แล้วก็ไปฝึกการสั่งห้ามด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
Sitz. Ja, genau.
ตอนนี้เราจะบอกให้เขานั่งนะคะ แล้วก็พยายามห้ามนะคะ ไม่ให้เขาวิ่งเมื่อเราโยนบอลหรือของเล่นนะคะ
Bleib. Hund. Ja. Geo. Hallo. Sitz. Sitz. Ja, sitz erstmal. Ja, super. Super. Aus. Aus, Geo. Aus. Aus. Geo. Aus. Nein. Aus. Aus. Hier. Aus. Aus. Hier. Super, mein Schatz. Super.
ก็คือตอนนี้เราจะจอดแล้วก็ให้น้องเขาวิ่งนิดหน่อยนะคะ ให้เขาขยับเขยื้อนบ้างนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองเนาะ แต่ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าอ่ะพอแล้วเราก็ให้เขาเนี่ยขึ้นรถปกตินะคะ แล้วก็ปั่นไปปกติค่ะ
Kann man nicht mehr mischen. Gell, auf B, du bist das mit dem Auto, dann nimmst du den, dein
ตอนนี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็เราจะปั่นกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.